คดีสุดอื้อฉาวที่สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงของหญิงสาวสวยคนหนึ่ง เธอได้ซ่อนชู้เอาไว้ในห้องใต้หลังคา แถมยังสั่งให้ชู้แอบอยู่ในนั้นมานานนับ10 ปี โดยที่สามีเศรษฐีของเธอ เขาก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งที่สร้างมาจากเรื่องจริงจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Lover in the Attic: A True Story ในปี 1880 หญิงสาวที่ชื่อดอลลี่ เธอเป็นสาวสวยสุดฮอต แม้ว่าอายุอานามจะปาเข้าไปเลข 3 เธอเกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน แต่ก็โชคดีที่ได้สามีเป็นถึงเศรษฐี เขามีชื่อว่าเฟร็ด เป็นเจ้าของโรงงานผลิตเสื้อผ้าสตรี ชายร่างยักษ์ที่ชอบดื่มเหล้าเป็นชีวิตจิตใจ พอทั้งสองได้แต่งงานกัน เฟร็ดรักและหวงภรรยาเป็นอย่างมาก แต่ด้วยนิสัยสำมะเลเทเมา เขาจึงมักใช้ความรุนแรงกับเธอ แต่ดอลลี่ก็ยอมสามีมาตลอด เพราะเฟร็ดมีเงินที่ทำให้เธอสุขสบายกว่าเมื่อก่อน ในทุกๆวัน ดอลลี่จะต้องไปช่วยงานสามี โดยการไปเช็คของที่โรงงานทอผ้า ที่นั่นมีชายหนุ่มที่ชื่อว่าออตโต้ เขาทำงานเป็นช่างซ่อมให้กับโรงงานของเฟร็ด เขาเป็นหนุ่มหล่อวัยรุ่นหน้าตาดี แต่มีชีวิตอาภัพ เพราะพ่อและแม่เสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กๆ ดอลลี่ เธออดทนอยู่กับเฟร็ดสามีมาโดยตลอด ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่ เธอมักจะขอให้สามีพาเธอออกไปเที่ยวบ้าง ที่ไหนก็ได้ ซึ่งเฟร็ดสามีก็ไม่ยอม แถมเขาจะโมโหทุกครั้งที่ดอลลี่พูดเรื่องนี้ขึ้นมา ในบ่ายวันหนึ่ง ดอลลี่จึงเริ่มคิดอะไรสนุกสนุก เธอได้แกล้งทำจักรเย็บผ้าที่บ้านพัง เพราะอยากจะติดต่อให้ช่างเข้ามาซ่อมแซม และชายหนุ่มที่นางหมายปอง ก็คือลูกน้องที่ชื่อว่าออตโต้นั่นเอง พอเขามาถึง เธอก็เชิญเข้ามาในบ้าน พร้อมกับนั่งยั่วยวน จนหนุ่มน้อยที่ไม่เคยสัมผัสประสบการณ์ เริ่มรู้สึกตื่นเต้น และเสียวซ่านในความเซ็กซี่ของเธอ ออตโต้หลงไหลในคำพูดของดอลลี่ทำให้เขาหัวใจเต้นแรง และอดทนไม่ไหวอีกต่อไป นับตั้งแต่วันนั้นทุกวันที่เฟร็ดออกจากบ้าน ดอลลี่จะเรียกให้ออตโต้มาที่บ้าน เพราะเธอต้องการสานสัมพันธ์กับเขา ซึ่งออตโต้ก็ยอมทุกอย่าง เพราะว่าเขาก็หลงไหลในเสน่ห์ของเธอ แต่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทั้งสองพยายามเว้นระยะห่าง เพราะว่าเพื่อนบ้านดันเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของทั้งคู่ ดอลลี่กลัวความจะแตก เธอจึงรอให้สถานการณ์ดีขึ้น แล้วเดี๋ยวค่อยเรียกให้ออตโต้กลับมาเหมือนเดิม ดอลลี่ใช้ชีวิตกับสามีตามปกติ ส่วนทางฝั่งออตโต้ก็ไปออกเดทกับสาววัยรุ่นที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเขาก็ยังรู้สึกไม่เร้าใจเหมือนกับดอลลี่ เมื่อทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันพวกเขาก็โหยหากันมากกว่าเดิมดอลลี่จึงตัดสินใจพาออตโต้ขึ้นไปดูบนห้องใต้หลังคาห้องนี้เป็นห้องลับที่อยู่ภายในบ้านของเฟร็ดซึ่งเธอก็มองว่าห้องนี้กว้างขวางและเหมาะสมที่จะให้ออตโต้อยู่ที่นี่ดอลลี่ยื่นข้อเสนอให้ออตโต้อยู่ภายในห้องนี้และเมื่อเฟร็ดออกไปเขาถึงสามารถจะลงมาที่ชั้นล่างได้เรื่องเงินก็ไม่ต้องเป็นห่วงเธอจะคอยดูแลทุกอย่างขอแค่ไม่ต้องออกไปไหนและคอยอยู่คลายเหงาให้กับเธอก็พอ ออตโต้มีท่าทีลังเลเพราะนั่นหมายถึงเขาจะต้องสูญเสียอิสระในการใช้ชีวิตแต่พอเขานึกถึงชีวิตข้างนอกที่ยังต้องทำงานให้กับเฟร็ดบวกกับความรักที่เขามอบให้ดอลลี่ไปหมดใจเขาจึงตัดสินใจที่จะอยู่ภายในห้องใต้หลังคานี้ตามข้อเสนอที่ดอลลี่เรียกร้อง วันเวลาผ่านไปในทุกๆคืนออตโต้จะได้ยินเสียงของดอลลี่และสามีตัวจริงกำลังทำกิจกรรมอย่างว่า ออตโต้รู้สึกแย่มากแต่พอเฟร็ดออกไปทำงานดอลลี่ก็จะรีบขึ้นมาหาพร้อมกับพูดจาหวานๆใส่เขาชีวิตของออตโต้วนลูปอยู่แบบนี้มานานนับปีเขามักจะใช้เวลาว่างนั่งพิมพ์นิยายอยู่ภายในห้องออตโต้เป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนเขามักชอบเขียนนิยายรักและทำออกมาได้เป็นอย่างดี ขณะที่เฟร็ดไม่อยู่บ้านเขาก็ชอบลงมาข้างล่างและใช้ของในบ้านตามอำเภอใจบางทีก็เอาชุดของเฟร็ดมาใส่เล่นนอกจากนั้นเขายังมีหน้าที่คล้ายๆพ่อบ้านนั่นก็คือการทำความสะอาดทำอาหารและคอยดูแลดอลลี่ในเรื่องต่างๆอย่างเช่นวันนี้ออตโต้ก็ลงมือทำอาหารสุดฝีมือเพราะตั้งใจจะนั่งกินกับคนรัก แต่เฟร็ดก็ดันกลับมาถึงที่บ้านก่อนเวลาทำให้อาหารพวกนั้นตกลงท้องของเฟร็ดไปโดยปริยายแถมเฟร็ดยังชมด้วยว่าฝีมือการทำอาหารของภรรยาเขาพัฒนามากขึ้น เมื่อทานอาหารเสร็จแล้วดอลลี่ก็นั่งพูดคุยกับสามีต่อแต่เธอดันไปพูดเรื่องเดิมๆพอไม่เข้าหูเขาก็เลยตบหน้าเธอไปหนึ่งฉาดดอลลี่รู้สึกซึมเศร้าจากลูกตบของสามีเมื่อสักครู่เฟร็ดก็เลยปลอบใจว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปเที่ยวก็ได้ซึ่งเป็นงานเลี้ยงไฮโซในวันหยุดดอลลี่ก็ดีใจมากและหายโกรธสามีของเธอในทันที ทางด้านของออตโต้ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในห้องแคบๆพอเขาอยู่จนชินบางทีก็เผลอทำเสียงดังเฟร็ดรู้สึกตกใจแล้วคิดว่ามีขโมยเข้าบ้านแต่ดอลลี่ก็หาทางแก้ต่างเพื่อจะให้สามีนั้นจับผิดเธอไม่ได้ ในตอนนี้ออตโต้อยู่ที่นี่ได้4 ปีแล้วเขาอยากจะครอบครองดอลลี่และใช้ชีวิตปกติกับเธอแต่เธอก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาพร้อมกับยกแม่น้ำทั้งห้าเพื่อจะกล่อมให้ออตโต้อยู่แต่ในนี้ซึ่งออตโต้ก็ยอมเธออีกเช่นเคย และแล้ววันหยุดก็มาถึงเฟร็ดและดอลลี่ได้ออกไปเที่ยวที่งานเลี้ยงด้วยกันดอลลี่พยายามจะชวนให้สามีออกไปเต้นรำกับเธอแต่เฟร็ดกลับห่วงที่จะกินเหล้านักธุรกิจไฮโซคนหนึ่งจึงมาชวนให้ดอลลี่ออกไปเต้นรำกับเขาดอลลี่ไม่ปฏิเสธเธอจึงออกไปเต้นรำกับชายคนนี้ เธอเต้นแบบยั่วยวนจนเขาเหมือนจะตกหลุมรักเธอซะด้วยเฟร็ดที่มองอยู่ก็รู้สึกหึงหวงจนทนไม่ไหวเขาจึงไปลากภรรยามาคุยพร้อมกับชวนเธอกลับบ้านในทันที พอพวกเขามาถึงเฟร็ดเห็นอะไรแวบๆเขาคิดว่าเป็นขโมยจึงรีบวิ่งไปหยิบปืนในลิ้นชักออกมาโชคดีที่ออตโต้สับเกียร์หมาแล้ววิ่งหนีออกมาจากบ้านของเฟร็ดได้ทัน ในคืนนั้นออตโต้ต้องไปนอนกับชายขี้เมาข้างถนนนั่นยิ่งตอกย้ำให้เขารู้ว่าการได้อยู่ในห้องใต้หลังคาและมีดอลลี่ให้เขาเสพสมมันดีกว่ามากที่เขาจะต้องมานอนอยู่ตรงนี้ รุ่งเช้าออตโต้จึงรีบกลับไปหาดอลลี่ซึ่งเธอก็ไปขโมยปืนของสามีเพื่อมอบให้กับออตโต้ไว้ป้องกันตัวแต่หารู้ไม่ดอลลี่มีแผนอะไรบางอย่างที่อยู่ในหัว ในคืนนั้นเฟร็ดและดอลลี่ได้ออกไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งดอลลี่เธอก็เอาแต่ส่งสายตายั่วยวนทำให้ผู้ชายคนหนึ่งมองมาที่เธอแบบไม่ละสายตา เฟร็ดรู้สึกโมโหสุดขีดเขารีบพาเธอกลับบ้านพร้อมกับตะคอกเสียงดังด่าทอเฟร็ดเกือบจะพลั้งมือทำร้ายดอลลี่ซึ่งออตโต้ที่ได้ยินเสียงเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปจึงรีบถือปืนลงมาช่วยเธอเฟร็ดก็งงว่าเจ้าออตโต้มาอยู่ในบ้านของเขาได้ยังไงออตโต้จึงอธิบายพร้อมกับบอกเรื่องจริงทุกอย่างให้เขาฟังเฟร็ดทั้งช็อกและเสียใจในสิ่งที่ออตโต้พูดออกมาทั้งสองคนต่างยื้อแย่งปืนที่อยู่ในมือสักพักเสียงปืนก็ดังขึ้น เฟร็ดเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุด้วยความกลัวออตโต้จึงต้องรีบจัดฉากให้ดูเหมือนว่าเฟร็ดนั้นถูกโจรปล้นเขาเอานาฬิกาข้อมือของเฟร็ดไปด้วยส่วนดอลลี่ก็ทำเหมือนว่าถูกขังอยู่ในตู้ พอตำรวจมาถึงพวกเขาก็ตรวจดูที่เกิดเหตุตำรวจนึกสงสัยภรรยาของเฟร็ดแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานจะเอาผิดเธอได้ ในคืนนั้นออตโต้ได้กลับมาหาเธอดอลลี่ก็บอกให้เขาซ่อนตัวไปก่อนแล้วพอทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเราจะย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่นด้วยกัน ดอลลี่ถูกเชิญให้ไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจเธอรู้ตัวว่าตำรวจสงสัยเธอมากจึงได้ติดต่อนักธุรกิจคนเดิมที่เคยเต้นรำกับเธอให้เขาจัดการเรื่องมรดกของเฟร็ดพร้อมกับให้เขาเอาปืนไปทำลายทิ้งด้วย นักธุรกิจก็ยอมตกลงและก็แน่นอนดอลลี่ยังต้องตอบแทนนักธุรกิจด้วยร่างกายแถมยังมีอะไรด้วยกันกลางบ้านต่อหน้าต่อตาของออตโต้เลยทีเดียว ออตโต้ก็รู้สึกโกรธมากที่เธอมีอะไรกับชายอื่นต่อหน้าต่อตาแต่ดอลลี่ก็อ้างว่าเธอทำไปเพราะจะหลอกใช้นักธุรกิจก็เท่านั้น หลังจากนั้นไม่กี่เดือนดอลลี่ก็ได้มรดกของเฟร็ดมาครอบครองเธอจึงพาออตโต้หนีไปที่ LA พร้อมกับซื้อบ้านหลังใหม่แต่ทว่าเธอก็เลือกที่จะให้ออตโต้ซ่อนตัวอยู่ที่ห้องด้านบนเพราะยังอยากให้เรื่องนี้เป็นความลับ ออตโต้เริ่มทนไม่ไหวอีกแล้วเขาขอเธอแต่งงานและบอกว่าถ้าเธอไม่แต่งเขาจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปดอลลี่ก็แก้ตัวว่าเธอทำทุกอย่างเพื่อจะปกป้องเขาไม่เช่นนั้นตำรวจอาจจะมาจับตัวออตโต้ได้ ทางด้านของนักธุรกิจพอเขากลับมาหาดอลลี่ก็เห็นว่าเธอนั้นขายบ้านทิ้งไปแล้วเขารู้ได้ทันทีว่าตัวเองนั้นกำลังโดนหลอกใช้นักธุรกิจจึงรีบไปหาตำรวจพร้อมกับเล่าเรื่องปืนให้ฟังเพื่อที่ตัวเองจะได้พ้นผิดนี่ถือเป็นหลักฐานอีกชิ้นที่สามารถจะมัดตัวดอลลี่ได้เลย ในส่วนของดอลลี่เธอหลงระเริงไปกับเงินทองของเฟร็ดเธอได้จัดงานปาร์ตี้ในบ้านพร้อมกับให้ออตโต้ปลอมเป็นเด็กเสิร์ฟแต่ทว่าเธอกลับไปอ่อยเฮอร์แมนทนายผู้ดูแลมรดกของสามีเพราะอยากจะให้เรื่องทุกอย่างมันง่ายขึ้น ออตโต้ไม่พอใจเป็นอย่างมากเขารู้แล้วว่าดอลลี่ไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเขาแต่ที่เธอยังเก็บเขาไว้ก็เพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นเดือดร้อนไม่ว่าดอลลี่จะง้อเขายังไงหรือต่อให้อมพระมาพูดออตโต้ก็ไม่หลงกลเธออีกติดเพียงแค่เรื่องเดียวคือเขายังคงรักเธอสุดหัวใจนั่นเอง หลายวันถัดมาตำรวจได้มาตามหาเธอถึงที่บ้านดอลลี่เธอกลัวมากแต่ก็ยังทำตัวเป็นปกติเธอโชคดีที่มีทนายเฮอร์แมนคอยช่วยเหลือหลักฐานที่มีจึงไม่แน่นพอที่จะชี้ชัดและเอาผิดเธอได้ ทนายเฮอร์แมนก็โดนดอลลี่ยั่วซะจนตกหลุมรักจนในวันหนึ่งเฮอร์แมนได้ขอดอลลี่แต่งงานด้วยเพชรเม็ดโตพอเธอเห็นเพชรก็ตาลุกวาวจึงรีบตอบตกลงทันที ยังไม่พอแค่นั้นทั้งสองคนกลับมาบ้านเพื่อจะมาสานสัมพันธ์กันต่อโดยที่ไม่เกรงใจออตโต้เลยสักนิด ออตโต้ถึงขีดสุดเขาจึงลงมาปรากฏตัวและบอกความจริงทุกอย่างกับเฮอร์แมนรวมถึงเรื่องของเฟร็ดด้วย ซึ่งดอลลี่ก็บอกว่าเขาโกหกและป้ายความผิดทุกอย่างให้กับออตโต้ออตโต้เสียใจมากที่คนรักทำกับเขาแบบนี้ซึ่งเขาก็ได้โทรหาตำรวจและสารภาพไปจนหมดแล้วด้วย ออตโต้โดนจับในข้อหาฆาตกรรม ส่วนดอลลี่เธอก็ถูกควบคุมตัวเพื่อสอบปากคำว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ เมื่อทนายเฮอร์แมนมาเยี่ยมเธอขอร้องให้เขาช่วยซึ่งเฮอร์แมนก็ตอบตกลงเพราะเขานั้นยังหลงรักเธอ พอถึงวันขึ้นศาลทนายของออตโต้และดอลลี่ฟาดฟันด้วยคำพูดกันอย่างดุเดือดทนายฝั่งออตโต้ให้เหตุผลว่าเป็นเพราะเขาถูกล่อลวงโดยดอลลี่และบงการให้เขานั้นฆ่าเฟร็ดเพื่อเธอจะได้รับเงินมรดก ส่วนทางด้านของดอลลี่ก็บอกว่าที่พาออตโต้มาอยู่ในบ้านเพราะอยากจะให้ตัวเองนั้นปลอดภัยจากสามีแถมยังบอกอีกว่าที่ออตโต้นั้นฆ่าเฟร็ดเพราะเขาอยากจะได้ดอลลี่มาครอบครองคนเดียวซึ่งสุดท้ายแล้วคำพูดของทนายฝั่งดอลลี่กลับมีความน่าเชื่อถือมากกว่าหรืออาจจะเป็นเพราะเงินก็ไม่แน่ใจดอลลี่จึงพ้นผิดส่วนออตโต้ก็ถูกตัดสินจำคุกไปโดยปริยาย ก่อนที่เขาจะเข้าคุกออตโต้ได้กล่าวทิ้งท้ายว่าตอนนี้เธอได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ยังไงก็ตามเรื่องราวของเธอก็ทำให้เขานั้นตื่นเต้นและมันจะเป็นผลงานชิ้นเอกของเขาต่อไป และหนังเรื่อง The Lover in the Attic A True Story ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ดอลลี่เธอเป็นสาวสวยที่เห็นว่าเงินนั้นสำคัญกว่าความรักเธอยอมทำทุกทางเพื่อให้ตัวเองอยู่สุขสบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องนอกใจสามีหรืออยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ท้ายที่สุดเธอก็เป็นคนเลวคนหนึ่งที่พยายามจะเอาตัวรอดนั่นเอง ในส่วนของออตโต้ผู้ซึ่งไม่รู้อิโหนอิเหน่และรักเธอด้วยหัวใจที่แท้จริงแต่เขาต้องมาเจอชะตากรรมที่เลวร้ายและต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่แต่ในคุกก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังที่สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงถ้าคุณชอบหนังเรื่องนี้ก็สามารถกดไลค์หรือจะแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยก็ได้ทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามเรามาโดยตลอดแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ